โรงเรียนเกษตรกร กิจกรรมการฝึกอบรมตลอดฤดูกาลเพาะปลูก โดยใช้ผู้เรียนเป็นจุดศูนย์กลาง มีการฝึกอบรมในแปลงปลูก ครอบคลุมทุกระยะพัฒนาการของพืช และการปฏิบัติจัดการที่เกี่ยวข้องทั้งหมด โดยการมีส่วนร่วม และอาศัยการเรียนรู้จากการหาประสบการณ์การปฏิบัติจริง ข้อตกลงร่วม 1. การเข้ารับการฝึกอบรม 2. การปฏิบัติระหว่างฝึกอบรม 3. การมีส่วนร่วม กิจกรรมที่ดำเนินการในโรงเรียนเกษตรกร 1. กลุ่มสัมพันธ์ เป็นการละลายพฤติกรรม ทำให้เกิดความสนิทสนมเป็นกันเอง ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย 2. ทบทวนบทเรียนที่ผ่านมา ทบทวนความจำของแต่ละคน การทบทวนทำให้เกิดการจำได้มากขึ้น คนที่ขาดการอบรมในครั้งก่อน จะได้ทราบถึงข้อมูลต่างๆ 3. นำเสนอกิจกรรมของวันนี้ เป็นการบอกว่าวันนี้จะทำอะไร อุปกรณ์ที่เตรียมพร้อมหรือไม่ 4. การสำรวจแปลงปลูกพืช แปลง IPM แปลงเกษตรกร แปลงศึกษาเฉพาะเรื่อง 5. การวิเคราะห์ระบบนิเวศ ร่วมกันวาดภาพการวิเคราะห์ระบบนิเวศ วิเคราะห์สถานการณ์ในแปลงปลูกพืชโดยละเอียด 6. การนำเสนอผลการวิเคราะห์ระบบนิเวศ การตัดสินใจจัดการแปลง IPM ทำข้อตกลงกิจกรรมที่จะต้องทำ โรงเรียนเกษตรกรจังหวัดกระบี่ มีการจัดการโรงเรียนเกษตรสำหรับผู้ปลูกแตงโม โรงเรียนตั้งอยู่ณศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน หมู่ที่ 1 ตำบลเกาะลันตาน้อย อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ มีเกษตรกรเป้าหมาย 10 ราย มีการลงสำรวจและติดตามแปลงในโรงเรียนที่ตั้งอยู่จำนวน 5 ครั้ง โดยมี 1. การจัดการทำปฏิทินพืช การวิเคราะห์ระบบนิเวศในแปลงเรียนรู้ 2. การจัดกิจกรรมการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา การใช้สารชีวภัณฑ์ในการเพาะกล้า รองก้นหลุมและการควบคุมศัตรูพืช และโรคพืชด้วยสารชีวภัณฑ์ 3. การจัดกิจกรรมการผสมเชื้อราไตรโคเดอร์มากับปุ๋ยอินทรีย์และรำเพื่อช่วยควบคุมโรคพืชและแมลงในแปลงแตงโม พร้อมด้วยเพิ่มปุ๋ยในดิน และการสอนการใช้น้ำส้มควันไม้ เพื่อป้องกันการสลับกลุ่มของสารเคมี การใช้บิวาเรีย เพื่อป้องกันเพลี้ยไฟ 4. การจัดกิจกรรมการผสมปุ๋ยแคลเซียมโบรอน เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้แก่แปลงแตงโม 5. การจัดกิจกรรมการผลิต BT บอลเพื่อฆ่าหนอนในแปลงแตงโม และสรุปกิจกรรมการปลูกและการบริหารจัดการแปลงแตงโม